ตอนนี้เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะครับ เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะครับ มีตัง มีตังไม่กลัวเลยนะครับ พอยัง พอยัง
ยังไม่พอ
ชอบไหม
เอาสามขันพอ
โอเค โอเค พอแล้ว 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 ลงอ่ะ
อ้าว ได้ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
นั่งดีๆ นั่งนิ่งๆนะ ชอบไหม พอใจไหม
จะไปเล่นรถก่อน
เออ เดี๋ยว พอแล้วครับ
พอแล้ว
น้อง น้อง โอ้หัวใจจะวายนะคุณพ่อ ไป